กราบสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม yasothara Siripaprapagon นะคะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นอากาศที่ร้อนมากและอบอ้าวมากจริงๆนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ยโสธรานะคะได้ลงพื้นที่นะคะที่เราได้มองเห็นนี้ก็คือปราสาทละลมทมนะคะ ถือว่าเป็นโบราณสถานนะคะ ชนิดศาสนสถานหรือเป็นเทวสถานนะคะในศาสนาฮินดูนะคะในลัทธิไสยวนิกายนั่นเอง ปราสาทละลมทมนะคะ มีเนื้อที่นะคะโดยรวมประมาณ หก ไร่นะคะกว่าๆนะคะ ลักษณะมีคูน้ำคันดินล้อมรอบตัวอยู่ขนาดใหญ่ทีเดียว และในองค์ของปราสาทนี้นะคะจากศิลปะเป็นแบบเขมรนะคะ และกำหนดอายุได้ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ปีนะคะ ศาสนสถานโบราณแห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่เคยใช้ในการประกอบพิธีกรรม และด้านหลังของอาจารย์นะคะ ถือว่าเป็นปราสาทประธาน เป็นสถานที่ที่มีการบูชาพระศิวะเป็นเจ้า สถานที่แห่งนี้นะคะ จากการสังเกตของอาจารย์ยโสธรา อาจารย์ยโสธรามีความคิดว่าน่าจะเป็นแหล่งหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่เมื่อ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีที่แล้ว เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาสร้างองค์ปราสาทประธาน ถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นยอด เป็นวัตถุดิบที่มีความละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ดี จากการสังเกตดูเราจะเห็นศิลาแลงนะคะ ศิลาแลงศิลาทรายเป็นหินชนิดที่มีความละเอียดสูง แล้วเวลามีการแกะสลักนะคะ การขึ้นรูปนะคะ การแกะสลักนั้นก็จะมีความสวยสดงดงามค่อนข้างสูงทีเดียว และตัวองค์ปราสาทละลมทมเอง อาจารย์มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นปราสาทขนาดใหญ่มหึมา ที่มีการประกอบพิธีกรรมอยู่ด้านในนะคะ ในการบูชาศิวลึงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของพระผู้เป็นเจ้านะคะ ปราสาทละลมทมถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านโบราณสถาน ศาสนสถานนะคะ แล้วก็โบราณวัตถุเป็นสมบัติของชาติ เป็นสิ่งที่เราให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเข้าใจตลอดจนถึงให้ความตระหนักรู้ว่าเมื่อเราเข้ามาเที่ยวที่นี่เราควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร จากการลงมาสำรวจนะคะของอาจารย์ยโสธราเนี่ยนะคะอาจารย์สัมผัสได้ถึงว่าบรรยากาศของปราสาทเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางทุ่งไร่ปลายนา แล้วก็ล้อมรอบด้วยป่าเขาลำเนาไพร แล้วก็ล้อมรอบด้วยพฤกษาไม้นานาพันธุ์ มีความเงียบความสงบมาก เหมาะสำหรับผู้ที่มีความต้องการทำยูทูบเบอร์ เหมาะสำหรับผู้ที่อยากแสวงหาสถานที่ปลีกวิเวกความสงบ แล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ในอารยธรรมของโบราณ ดังนั้นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนสถานแห่งนี้ น่าจะเป็นแหล่งหนึ่งที่ทำให้ท่านนะคะมีความภาคภูมิใจ มีความอิ่มเอิบใจ แล้วก็มีความตระหนักรู้เห็นถึง คุณค่านะคะของบรรพชนที่ได้สร้างเทวสถานแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อกราบไหว้สักการะบูชานะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ